เดทบอสสวัสดีครับ มาดู trade plan ประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ ถ้าเราไปดูภาพใหญ่ของยูโรนะครับ เราจะเห็นว่าแม้แต่ภาพใหญ่เองเนี่ย direction ก็ไม่แน่นอนนะครับว่าไปทางไหน ซึ่งถึงแม้ว่าใน short term นะครับ ถ้าเราดูชาร์ต สามสิบ นาทีเนี่ย เราจะเห็นว่าดูเหมือนตลาดนั้นจะ fail breakdown นะครับ ลงมาจาก balancing เนี้ยมันเบรกลงมาถูกไหมครับ จากนั้น balancing ด้านล่าง สาม วัน เสร็จแล้ว break out ขึ้นไปจาก balancing นี้ทำให้ fail breakdown ลงไปจาก balancing นี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใน short term ก็อาจจะ bullish ประมาณนึงนะครับ นั่นแปลว่า short term bias จะเป็น neutral bullish แต่ก็อย่างที่เห็นก่อนหน้านี้ในชาร์ต larger time frame ว่ายังไม่มีทิศทางแน่นอนอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเป็นไปได้สูงอยู่ที่ตลาดนั้นจะ balancing โดย scenario ที่ หนึ่ง นะครับ ถ้าใน short term เนี่ย buyer นั้น control market สิ่งที่เราควรเห็นก็คือ เราน่าจะเห็น buyer กลับเข้ามา active เริ่มต้นตั้งแต่ pre market support เพราะว่า pre market support วันนี้คือ area ซึ่งเป็น balancing area low ตรงนี้ ซึ่งกลายเป็น fail breakdown นะครับ เพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามที่ยูโรนั้นยังโฮอยู่เหนือ pre market support ของวันนี้ โอกาสก็จะสูงในการที่ยูโรนั้นจะ back กลับขึ้นไป test initial resistance zone นะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะเบรกลงไปใต้ pre market support แต่ถ้ายังไม่เบรกนะครับ ลงไปใต้ initial support ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ ที่เราจะเห็น buyer กลับเข้ามา active และเอาราคานั้น back up กลับขึ้นด้านบนนะครับ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า buyer active ที่ไหน ถ้า buyer active ที่ pre market support มันก็จะมีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นจะ break initial resistance zone ขึ้นไปสู่ objective target ในระยะสั้น นั่นก็คือที่ขอบบนของ balancing area นี้นะครับ ซึ่งน่าจะมี reaction โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันขึ้นไปถึงภายในวันนี้นะครับ นี่คือ scenario ที่ หนึ่ง ส่วน scenario ที่ สอง ถ้าหากว่าเราเห็น seller กลับเข้ามา active นะครับ ตลาดมีปฏิกิริยาที่นี่ แต่สุดท้ายแล้วเบรกแล้วโฮอยู่ใต้ initial support ยูโรสามารถ expand range นะครับ ลงไปสู่ support zone ด้านล่างๆได้ โดยที่ target จะเป็นขอบล่างของ balancing นี้ แต่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันนี้นะครับ เพราะว่า range potential อาจจะไม่พอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เป็นวันจันทร์ หรือไม่เช่นนั้นนะครับ ก็อาจจะเป็น scenario ที่ สาม ที่เรามี สาม scenario นั่นก็เป็นเพราะว่าอย่างที่เห็นใน larger time frame ทิศทางยังไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย scenario ที่ สาม คือ balancing อยู่ระหว่าง initial support กับ initial resistance zone นะครับ ยังไม่ไปไหน โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ สัปดาห์นี้อาจต้องดูสักวัน สอง วันก่อนนะครับว่า Market จะ development เป็นแบบไหน เพื่อที่เราจะได้ set bias ในอนาคตระยะสั้นนะครับ ได้ชัดเจนมากกว่านี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ Market Context ก่อนที่ London Session จะเปิดวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ